สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดำสวยๆจารัสครับ
เดี๋ยวแกะ ไม่ใช่เสี่ยตินพาซิ่ง
ฮะ อ๋อจะเอาเสี่ยตินพาซิ่งบอกโอ
เออ้ ผิดช่องแล้ว
เสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับ
เดี๋ยวดูสาเหตุครับที่ว่า น้ำมันมันดับครับ
น้ำมันมันไม่มา
มันไม่มาครับนี่ครับ
นี่ครับ
แกะดูไส้แล้ว
เดี๋ยวมันเกิดจาก
นี่ครับ
นี่
ตัวนี้
นี่
มันอุดนะมันตันตรงนี้เนี่ยมันตัน้ตัวเข้าเลยนี่นี่
โอ ก้อนเบลิ่มเลยครับ
ก้อนมันเริ่มเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยหาเจอ
เจอแล้วครับ
โอ้เท่าแก่หาเองครับงานนี้
เจอแล้วเอา
โอ้ เอาไปอมแทนลูกอมก้อนเบลอเลย
เอาไปดู
<laughs> อ่ะเดี๋ยว ใส่กลับคืนครับ
อู้จานโอนี่ไม่ได้เรื่องเลย
เขาเรียกอะไรนะเส้นผมบังภูเขาอีกแล้ว
เส้นผมมาภูเขาครับ นี่มันอุดตรงไอ้ทางเข้าเลยไหม
อุดทางเข้าเลยครับพี่น้องครับ
เป็นกับน่าจะเป็นกับถังอ่ะถังไม่ค่อยสะอาด
นั่นแหละ
แล้วจอดกี่เดือนนะถามหน่อยได้จอดทิ้งกี่เดือน
ไม่ไม่น่าจะเป็นกับถังมันมากับถังอะไร
เออ มากับถังไม่เกี่ยวว่าจอดนานไม่นาน
อืม
ดึงโอ้
ใส่ยาก
สายแข็งครับ
มันไม่ได้ตันไส้ไก่ดิ มันมันไม่เข้าไส้ไก่เลยอ่ะ
คือมันไปอุดเลย
มันอุดรูเลยอ่ะอุดน้ำมันมาเลยอ่ะ
ก่อนไปเลย
เห็นไหมที่ที่ว่าจานโอแยกแล้วมันไม่ดูดอ่ะ
เออแล้วมันดูดมันดูดมันมันดูดกลับอ่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เออมีสาเหตุครับเจอแล้วสาเหตุ
มาดูที่นี่ด้วย แยกมาปลื้ดเลย
อืม
ไหลเลย
แต่เราน่าใส่ถูกสายแล้วเนาะ
ฮะ
ถูกแล้วมั้งถูกแล้ว
น่าจะถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
แหละก็แยกยังมาเลย นี่ครับ มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ตัว ไล่ลมน้ำมัน ไล่ลมในท่อน้ำมันนะครับ
เย็ดกันตั้งนาน นี่เห็นไหมนี่
แหม โอ้นี่แหละ เยิ้มเลยครับเยิ้ม ไหนๆก็ทำแล้วพี่เอาให้เสร็จ <laughs>
เบอร์สิบที่ขายยังอ่ะ
ขายแล้ว มาไหมดูดิ
นี่ต่อไปก็ถ้ามีอีกก็น่าจะมาถอดตรงนี้ดูอีกครับผม
น่าจะหมดกองอ่ะ
เมื่อกี้นะ อะไรยัง
ยังไม่ไหลเลย
แต่เด้งนี่เด้งแล้วครับ ก็ ยาวนะพี่น้องนะจากตรงนู้นมานี่ก็ สามเมตรได้ ไหนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวโค้งขึ้นเขาลงห้วยครับกว่าจะมาถึงเครื่องยนต์นะ
เล็กกันเมื่อยแล้ว
<laughs> เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือบัดนี้
น่าจะมาแล้ว มาแล้ว เปิดแล้ว
พอได้เลยนี่
นี่โอ้บอกให้ดูข้างล่างนะ
อ๋อก็ดูอยู่นี่
อืม
อ้าวออกแล้ว
มายัง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เต็มไหม
ฮะ
เต็มไหม
ออกเป็นฟองอยู่นี่เป็นฟองอยู่พี่
นี่ครับต้องหมุน น็อตเบอร์สิบครับเนี่ยตรงกรองตรงนี้ครับ
เป็นฟองอยู่อ่ะ ไม่ไม่ไม่
มาเป็นสายแล้วมาเป็นสายแล้ว มาเป็นสายแล้วโอ้
ออกวะ
พอแล้ว
เป็นฟองอยู่ อีกอีกนี่
เมื่อกี้มาเป็นสายเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นสายเดี๋ยวเป็นฟองเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งข้างล่างสายข้างล่างครับ นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ผมจะอุดนะ
เอายัง
เอาเลย
มันมามันมาเต็มไหม
ก็มาเป็นสายแล้วอ่ะ สลับกับฟองนิดหน่อย
มันมาไม่กินได้ไง
ฮะ ล็อกกันนะ
เอา
ล็อกเลย นี่ครับ เล่นรถใหญ่ใจต้องถึง
มาไหม เออมาได้เลย
ลุยครับงานนี้ถึงมือเสี่ยตินครับ ถึงมือเท่าแก่ครับ
เปิดอีกดิพี่ เปิดอีกดิ เปิดเบอร์สิบเต้ดูข้างล่างนะ
เอาอีก ครับครับ เปิดยัง หยดหยดหยดอยู่
เต็มไหม
ยังหยดอยู่ยังไม่เป็นสาย
เปิดอีก
เออนี่เป็น ไหนเมื่อกี้ โอ้
เต็มยัง
เป็นสายแล้วทีนี้
เอาปิดเลย
ติดโลด นี่ครับ เป็นผมบังภูเขา เรียบร้อยครับเนี่ยจะมีขันน็อตปิดตรงกรองตรงนี้นะครับ มีน็อตตัวบนเบอร์สิบสีดำๆนะ ตัวนี้ก็ปิดครับ
เอา
เดี๋ยวก็เดี๋ยว เอาลง ต้อง แยก
จะถึงแล้ววะ
แยกเสร็จ ต้องหมุนครับหมุนล็อกไว้ครับ ก็เป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่ เล่นรถใหญ่นะ มือใหม่นะครับ
เอาเอาหัวลง
เอาหัวลง
เอาหัวลง หัวลง
หัวลงก็ สับเกียร์ครับ แล้วก็ยกลงเลย
เอาหัวลงโถ เออหัวลงงั้นแหละ
เออ
งั้นล็อกอ่ะล็อกต้องแยกไหมพี่
เรียบร้อย หัวลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ไปสตาร์ทเครื่องกัน ล่ำเลยนะ ต้องยกขึ้นนิดนึง อ่ะ ล่ำเลยนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันครับ วันนี้ก็จะได้เดินทางครับผม เอาเลยนะ โอเคครับ นิ่มแล้ว นะ อีกนิดนึงป่ะ เป็นคันเร่งงี้ครับ อ่ะ ไม่ดับแล้วครับ เรียบร้อย ก็รอดู รอดูลมครับ รอดูลม ครับคลิปนี้ครับ เสี่ยตินพาซิ่งแปรดแปรด ให้เสียงภาษาไทยโดย เต้ยสองดำนะครับ ลาพี่น้องไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ ช่างโบกำลังไล่เจาะ ข้างล่างให้ครับ ไว้ร้อยสายไฟ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ